อือฮึ อ่าฮะ โอเค โอเค ข่าว อันนี้จำลองเป็นทีวี ข่าว ตัวนี้นะครับ ได้มีแอปเปิลแมนจากที่ไหนไม่รู้นะครับ ครับ ได้ป่วนเมืองอยู่ โปรดให้ทุกคนเนี่ยอยู่แต่ในบ้านนะครับ ทางด้าน ซึ่งทำลายเมืองไปมากมายครับ ทำให้ทางฝั่งของรัฐบาล นายกอะไรนี่ ทหาร แต่ก็กำจัดมันไม่ได้ครับ ครับ ซึ่งนายคนนั้น ซึ่งเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนที่มีนามว่าฟิสตะ ฟิสตะ มา <laughs> นี่เหยียบ เหยียบเลย เหยียบ เหยียบ โอ้ย เจ็บ เจ็บ เป็นไงล่ะ ฮะ ทำลายไปเกือบครึ่งแล้วนะเนี่ย หยุด <coughs> หยุด นี่คือตำรวจ เหรอ เหรอ แกเป็นใคร ตำรวจไง โอ้ ชุดในเกมมีแค่นี้ โอ้โห ดูดินี่ แกทำร้ายประชาชนและฆ่าประชาชน และแกยังทำลายเมืองไปครึ่ง ถ้าไม่จริงๆ เอาตำรวจ เฮ้ย ตำรวจ อ้าว ไม่เป็นไร ตำรวจ เมื่อกี้แค่พลาด พลาด เอา พลาด พลาดยิงตัวเอง เธอตำรวจยังไม่ตาย นี่คือยังไม่ตาย ใช่ ยังไม่ตาย เอาอีกสัก เอาไป โอ้โอ้ ไม่เห็นเจ็บ เจ็บเลย ฮะ นี่ไง ขาขาด บอกแล้วอย่ามาซ่า ฮะ ไม่ติดเตะเตะ เฮ้ย เจอนี่ได้บัตรทะลุ อ๋อ ทุบ ตี โอ้ย ตี โอ้ย ตี เตะอีก เออ มีด นี่ ติ๊ก ว้าว ว้าย โอ้ย เป็นไง โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ขาขาดนิดนึงนี่ โอ้โห หวาดเสียวเวอร์ เป็นไงล่ะ ฮะ หยุด นี่คือทหาร หยุด นี่คือทหาร โอ้โห โอ้ คุณทหาร นี่คุณมาทำอะไร ก็ตามนั่นแหละ แกทำลายบ้านเมืองไปเยอะ เจอได้เลย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เพื่อน มันเป็นไรบ้างไหม มันไม่เป็นอะไรเลย ก็แน่นอนนะสิ ปุ๊บ เป็นอะไรเลย นี่หน่อย เจอนี่หน่อย เป็นไง ตะ
ยังจำโปเกมอนเมื่อก่อน
โฆษณา โอ้ โอ้ ไม่นะ ร่างกายฉันกลาย โอ้ ไม่นะเพื่อน ฉันเตรียมปืนฉีดน้ำมาเลย ฉันฉีดให้ ฉันยังสู้ไหว โอ้ ไม่นะเพื่อน เอานี่ไป เดี๋ยวฉีดยาเข้ากระแสเลือด โอ้ กลับมาสู้ได้ครั้ง เอามีแต่อันเดียว นี่ โอ้ ทำไมเพื่อน ทำไมในหัวขาด กูขาดครึ่งเลยล่ะ จิตสังหารน่ะ you know มากันนะ นี่หน่อย ปืนฉีดน้ำ โอ้ เป็นทหารแท้ใช้ปืนฉีดน้ำนะ เออ แล้วไงอ่ะ ไม่เห็นเป็นอะไรเลย มันต้องเจอนี่ นี่สักหน่อยแล้ว เจออะไร หมัด โอ้ ยังได้อยู่ อ๋อ พลังจิต พลังจิต โอ้ โอ้ พลังจิตแต่แกกล้ามากเลย กว่า เป็นไง ทิ้งระเบิด
นอนดีๆ กูนอนแล้ว
ทิ้งระเบิด ทิ้งระเบิด นี่เหรอระเบิด แป๊บนึง หายไปไหนเนี่ย เอ๊ะ หายไปไหนเนี่ย ไม่เห็นเป็นอะไรเลย นั่นอะไรน่ะ นี่มันอะไรเนี่ย แบบติดอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห มนุษย์ดัดแปลง หมายเลข 1 ออกปฏิบัติ เริ่มจัดการตัวปัญหา จริงๆ ตายซะ แค่นี้เองเหรอ ทำได้แค่นี้เหรอ เจอนี่หน่อย ภารกิจ อ๋อ ได้แค่นี้เอง เดี๋ยวทำไมไม่แตกเลือก ได้แค่นี้เองงั้นเหรอ ทำไมจะทำได้อย่างนี้ โอ้ โอ้ย โอ้ย แบตเหลือ 20% โอ้ย โอ้ย แหลก โอ้ย โอ้ย ต้องเจอได้ แหลกก็แหลกมันไป เอ้ย จับ โอ้ ต่อยหมัดแรงดีนี่ เย้ หมัดแรงก็หมัดแรง เฮ้ย ทำไมกระโดดสูงจัง ไปเลย ไปละ เอ้ย แก แก จ้า จ้า ได้แค่นี้ นี่เองงั้นเหรอ เฮ้ย ยืนนิ่งๆ สักหน่อยแล้ว เจอนี่หน่อย พลังจิต เออ พลังจิตงั้นเหรอ อ๋อ จ้ะ พลังจิตได้แค่นี้เองงั้นเหรอ นี่หน่อย โอ้ย แต่มันไม่พอด้วย เจอนี่เลย หอน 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 ฮะ ได้แค่นี้เองเหรอครับ อ๋อ แป๊บนึงนะ ไม่ตายเลยเนี่ย ก็ได้แค่นี้แล้วนะ มันต้องเจอนี่สักหน่อยแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายผม มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไหนขอลองแตะหน่อยสิสักนิดหนึ่ง มันเกิดอะไรขึ้น ระบบทำลายตัวเองเปิด ระเบิด อ้าวกด แป๊บนึงนะ โอ้ยแรง แรงไปไหมอ่ะแรงไปไหม เอ้า เฮ้ยร่างกาย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยแคบอยู่ตรงนี้ ร่างกายอ่ะ กระเด็นไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ย แข็งแกร่งจริงๆแต่ข้าน่ะสามารถ รักษาตัวเองได้แต่จะหลายเดือน จบ